ออกมา เอาเอา <laughs> เออฟ้องแม่ เอาเลยสาวพร เออ ฟ้องแม่นะคะ ทะเลาะกันกับหมา วิ่งไปฟ้องแม่เลยน้ำมนต์ขี้ฟ้องมากอ่ะ มันจะมาหาเรื่องเขาอีกนะคะแม่แม่ มันจะหาเรื่องสาวพรอีก เออ ฟ้องฟ้อง ฟ้องแม่นะคะ อ่า เก่งกับเขาไงเอาเลยสาวพร เอาเลยสาวพรเอาเลย หมาไม่กลัวน้ำมนต์นะคะแต่น้ำมนต์รู้สึกจะกลัวหมาแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เป็นไงล่ะน่ะแน่น้ำมนต์อย่านะ ตั้งหลัก เถียงกันดีนะคะเถียงกับสาวพร อ่า เสกทรายใส่เขาอีก เล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันมาตีกันแน่ แน่ แน่ เฮ็ดดูทำดูเขาทำนิสัยเขา นิสัยนิสัย นิสัย นิสัย อ่าสาวพรไม่กลัวนะคะ โอ้สาวพรไม่กลัวน้ำมนต์เด้อ มาเด้อขู่มีเสียงขู่อีกนะคะแม่แม่ สาวพรหลบเลยสาวพรหลบ เออ <laughs> นานแม่เรียกแล้วนั่นแม่เรียกแล้วไปดิ แม่น้ำหวานเรียกแล้วนะคะ <coughs> ไปแม่เรียกแล้วอย่าเก่ง ไปฟ้องแม่นะคะ อย่าจื้อตัว เดี๋ยวจะมาหาเรื่องเขาอีกอยู่ สาวพรกลัวซะที่ไหนล่ะ อ่ะ อ่ะ ยังยังจะหาเรื่องเขาอีกแน่ แน่แน่ ยังนะคะยังจะหาเรื่องเขาอีกอยู่ สาวพรออกมาเร็ว ออกมาเลยสาวพร ดูหน้า ดูน้ำมนต์ทำหน้า เนี่ย เออไปบ่นอีกนะคะแม่แม่บ่นอีกแล้ว บ่นเก่งมากเลยเธออะสาวพรออกมาเร็วสาวพร สาวพรไม่กลัว เอาเด้อเอาเด้อ อืม นั่นแม่เรียกแล้วนั่น ออกมา สาวพรนี่ก็เก่งออกมาสาวพรมามามา เป็นไงล่ะ เอ๊ะ หวงของกิน ตัวเองมีแม่แม่ปกป้องไง เมื่อกี้เสียงน้ำหวานร้องขู่นะคะร้องให้ลูกกลับ เป็นไงล่ะ สาวพรกลัวเหรอ พร พรกลัวน้ำมนต์หรือน้ำมนต์กลัวพรเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ เด็กน้อยนะคะเก่งเวลาอยู่กับแม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูโตขึ้นนะคะจะจะกลัวหมาไหมหรือ จะแบบไหนนะคะให้เขาตอนที่เขาแยกแม่กับ กับแม่นะคะแยกแม่แยกลูกกันเนาะเขาจะกลัวหมาไหมนะคะแต่ตอนนี้ รู้สึกว่าน้ำมนต์จะกลัวหมานะคะ <laughs> แต่ตัวเองคิดว่าตัวเองตัวใหญ่ขู่เขา มีเสียงบ่นขู่เขาด้วยนะคะแม่แม่ น้ำมนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว นี่ดูตา อารมณ์ไม่ดีใช่ไหมเขาบอกว่าอารมณ์บดีแม่ แน่ <laughs> เธอจะมาเสกทรายใส่แม่ทำไม นี่แล้วไปอ้อนแม่แล้วนะคะพ่อควานวันนี้ไป ตัดหญ้าแต่เช้าเลยนะคะเดี๋ยวก็คงจะกลับนะคะมาเก็บเศษอาหารให้แม่และน้องนะคะ แล้วก็อยู่ที่เดิมนะคะบ้านพังน้องส้มเหมือนเดิมนะคะน้ำบ้านเราเริ่มเออก็ลดแล้วนะคะแม่แม่ตรงตรงที่น้องน้ำมนต์กับแม่นอนนะลดแล้วนะคะแต่ว่ายังยังเป็นโคลนเป็นอะไรอยู่นะคะต้องให้แห้งนะคะถ้าน้ำแห้งทำความสะอาดเสร็จนะคะแล้วก็จะพาน้องไป เอาดินใส่เอาปูนขาวโรยนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็จะพาน้องกับแม่กลับบ้านนะคะแม่แม่ วันนี้น้ำมนต์บอกว่าอารมณ์เสียแต่เช้าเลยทะเลาะกับสาวพร ทะเลาะกับสาวพรนะคะ น้ำมนต์ดูทำหน้า ดูทำหน้าค่ะ ดูทำหน้า เดี๋ยววันนี้จะพาเดินเล่นอีกนะคะแม่แม่ บรรยากาศเช้านี้ก็ไม่ร้อนมากไม่หนาวมากนะคะ เย็นๆสบายๆในช่วงเช้านะคะ กินนมนะคะกินนม เมื่อกี้ เมื่อกี้ทะเลาะกับ สาวพร <laughs> ปกตินะคะบางบางเชือกก็ถูกกันกับหมาอย่างเช่นพี่อุ้มบุญนะคะถูกกันกับหมาเนาะถ้าหมาไม่ไปแห่งานด้วยก็ไม่ไปถ้าหมาไม่ไปไหนด้วยอุ้มบุญจะไม่ไปไหนนะคะ แต่น้ำมนต์เนี่ยรู้สึกว่าจะจะไม่ถูกกันกับหมาแล้วนะคะแม่แม่แต่เรามาดูกันโตตอนโตขึ้นเวลาเขาไม่มีแม่แบบปกป้องนะคะเขาจะ เขาจะกลัวไหมเขาจะถูกกันกับน้องหมาไหมนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่านางแบบ มีแม่ปกป้องนางไงเก่งนะคะใครทำอะไรไม่ได้ฉันเก่งฉันมีแม่ <laughs> น้ำมนต์บอกว่าฉันใครทำอะไรฉันไม่ได้ฉันเก่งฉันมีแม่นะคะ แม่น้ำหวานก็คอยแบบ ถ้าเป็นคนนะคะก็ ก็ตามใจลูกคอยปกป้องลูกตลอดเลยนะคะเจ็บนิดเจ็บหน่อยเนี่ยน้ำหวานเรียกลูกกลับแล้วนะคะเมื่อกี้ก็เรียกลูกกลับบอกว่ามามามา แม่น้ำหวานบอกว่า บ่มีเวียกติไปเถียงกันกับหมา <laughs> น้ำมนต์นี่จะไม่ยอมสาวพรเลยนะคะ จะแบบเขาเห่าฉันก็จะใส่ขาหลังเหมือนว่าตัวเองเก่งฉันตัวใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ย เก่งแต่อยู่กับแม่เลยน้ำมนต์อะ ใช่ไหมเก่งเวลาอยู่กับแม่ใช่ไหมอ้วน ดูทำหน้า ง่วงแล้ว หน้านี่ง่วงแล้วนะคะแก้มนี่เริ่มป่องแล้วนะคะมาอยู่ที่นี่ ไปกินนมอีกแล้ว กินนมต่อเติมพลังนะคะ จะหลับ จะหลับแล้ว รู้สึกแบบนางบอกว่าง่วงแล้วแม่ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็หลับนะคะ ชีวิตประจำวันของน้องน้ำมนต์ ก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องกราบขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราเสมอมานะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่รักและเอ็นดูน้องน้ำมนต์ของเรานะคะขอบคุณทุกกำลังใจดีๆจากทุกๆท่านนะคะที่คอยเป็นกำลังใจที่คอย support ครอบครัวของเราขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ มาแล้วสาวพรมาอีกแล้วแม่แม่เบิง หาเรื่องกันอีกแล้วเดี๋ยวนี้นี่ นี่ เห็นสาวพรไม่ได้เลยแล้ว อย่าทำน้องนะน้ำมนต์ ออกสาวพร เอามามาถั่วนะสาวพรบอกว่ามาถั่ว มา สาวพรแน่ สาวพรก็เตรียมตัวเหมือนกันนะ อ้าวเอากันอีกแล้ว เเขาอยู่แต่เขาเหมือนกันนะน้ำมนต์เธอจะวิ่งมา แน่ สาวพรหยอกนะคะสาวพรก็หยอกน้ำมนต์ก็หยอกนะคะ อ๋อ อ๋อบอกว่าเธอ เธอมาหาฉันก่อนนะน้ำมนต์บอก อยู่ด้วยกันก็ต้องดีกันสิลูก อ๋อบนบน มีบ่นนะคะมีบ่น ไหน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 ดูดิไหนหน้าตาคนบ่นเป็นยังไง หน้าตาคนบ่นเป็นยังไงมันหน้าบูดจังเลยอ่ะ <laughs> ทำไมหน้าบูดเลยลูก <laughs> อู้ดูหน้าแหมดูหู ดูหูไม่พอใจนะนี่ <laughs> เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ